สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Yamaha TRACER ไนน์ จี ที Plus สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวรถสปอร์ตทัวริ่งรุ่นใหม่นะครับผมเข้าสู่ตลาดอเมริกาเหนือ เรียกได้ว่าได้เปิดตัวในตลาดของอเมริกาเหนือแล้วนะครับผมสำหรับ Yamaha TRACER เก้า จี ที Plus สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมมาพร้อมกับประสบการณ์ขับขี่เครื่องยนต์ แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับผมแชสซีของตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบามากๆเลยทีเดียวนะครับระบบการสะเทือนมาแบบ Semi Active ตัวรถเนี่ยมีความคล่องแคล่วเป็นอย่างมากนะครับผมเรียกว่าจากที่ผมขับขี่มาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวรถที่มีความคล่องแคล่วคล่องตัวสูงนะครับขับขี่ทางไกลสะดวกสบาย อัตราเร่งเนี่ยเรียกว่ามาเต็มๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอบต้นรอบกลางรอบปลายนะครับมีให้เราได้ใช้อย่างแน่นอน ในส่วนของตัวที่เปิดตัวในอเมริกาเหนือเนี่ยตัวรถยังมาพร้อมกับระบบเรดาร์ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับผมระบบของตัวรถเนี่ยยังมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control ตัวเบรกนะครับผมเป็น ยู บี เอส นะครับหรือว่า Unified Brake System นะครับผมที่มีการทำงานคล้ายๆกับเบรกของรถยนต์เลยนะครับผมเรียกได้ว่าปรับการชะลอความเร็วได้เองอัตโนมัติอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยเจ้าตัว TRACER ไนน์ จี ที Plus เนี่ยถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแรกเลยนะครับที่ติดระบบ ยู บี เอส มา ซึ่งตัวรถเนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ของเรดาร์เนี่ยเป็นตัวช่วยในการเบรกด้วยนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับผมระบบช่วงล่างเนี่ยเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมของ เค วาย บี มีระบบการสะเทือนแบบกึ่ง Active นะครับยังทำงานร่วมกับระบบ ไอ เอ็ม ยู มีระบบ Yamaha Quick Shifter มาให้ด้วยนะครับช่วยให้เปลี่ยนเกียร์และลดเกียร์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ จอแสดงผลของตัวรถนะครับผมใช้จอแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว มีช่อง ยู เอส บี Type A มาให้อีกด้วยในการชาร์จสมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์บลูทูธต่างๆที่เสริมเข้ามานะครับ สำหรับราคาที่วางจำหน่ายที่อเมริกาเหนือนะครับราคาวางจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าแสนหกหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ โดยสีที่จะวางจำหน่ายในอเมริกาเหนือจะมีสี Storm Grey เท่านั้นนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับผมแมนไอซ์รายงาน